สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องแสนรักทางช่อง สาม ละครแนวดราม่าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และความขัดแย้งในครอบครัว ผลงานของผู้จัดคุณปิ่นณัฐนันท์ชวีวงศ์จากค่ายทีวีซีน ที่จะมาถ่ายทอดความรักของแม่ที่ยอมทำทุกอย่างได้เพื่อให้ลูกมีความสุข แม้สิ่งที่ทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ลูกไม่ต้องการเลยก็ตาม ที่ได้ต่ายเพ็ญพักมาสวมบทแม่สายเข้มดูแลลูกชายทั้งสามคน อย่างกองทัพพีค มีนพีรวิชญ์ ตี๋ธนพล และลูกชายต่างสายเลือดอย่างสิงโตสกลรัฐ ที่ต้องมารับมือกับเหล่าสะใภ้ตัวแสบอย่างพีพีปุญญ์ปรีดี น้ำหนึ่งสุทธิดา เม นิศาชล และฟอร์จูนกนกกาญจน์ รวมด้วยเป็นไต่ณัฐนิต เอนจอยธิดารัตน์ เนเน่ทันชนก ท็อปดารณีนุช จุ๊บแจวิมลพันธ์ และเก่งชัชวาล แสนรักเป็นเรื่องราวของคุณนายเหมยตรงพาณิชย์ที่รักและเป็นห่วงลูกชายทั้งสามคน ซึ่งได้แก่รัก ระวีและรณกรมากหวังจะหาลูกสะใภ้ดีๆให้เมื่อทั้งสามเรียนจบ แต่รักกลับไปแอบเที่ยวซ่องตามคำชักชวนของเฉิน ลูกติดของเฒ่าแก่จิว ผู้เป็นพ่อจากเมืองจีน จนทำให้รักติดโรคจนไม่ได้ไปสอบ เป็นเหตุให้ต้องเรียนซ้ำชั้น แถมรักยังทำจันแรมเด็กรับใช้ในบ้านท้องและไม่ยอมรับผิดชอบ จนพ่อของจันแรมโกรธมาก จึงไปป่าวประกาศความเลวของรักที่โรงเรียนในกรุงเทพทำให้รักถูกไล่ออกทันที ในขณะที่ระวีพบรักกับราณีหลานสาวคนเดียวของคุณพิสมัยศัตรูตัวฉกาจของคุณนายเหมย ทั้งสองปลูกต้นรักขึ้นมาอย่างยากลำบาก ระวีต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก จนคุณพิสมัยใจอ่อนยอมไม่คบกับหลานสาว ซึ่งอุปสรรคเดียวที่ระวีต้องผ่านไปให้ได้ คือเปิดเผยให้คุณนายเหมยรู้เรื่องคนรักของเขา รักต้องรักจันแรมมาเป็นเมียแบบไม่เต็มใจ คุณนายเหมยจึงจัดการตัดปัญหาทั้งหมด โดยการส่งลูกชายทั้งสามไปเรียนต่อที่เมืองนอก ราณีก็ตามไปเรียนกับระวีด้วย ทั้งสองแอบคบกันต่อ โดยไม่รู้ว่ารณกรเองก็แอบรักราณีด้วย และแล้วก็เกิดเรื่องที่บ้านตรงพาณิชย์อีกครั้ง เมื่อคุณนายเหมยพยายามให้จันแรมกินสมุนไพรเพื่อให้แท้ง แต่กลับพลาดท่ากลายเป็นหงโยกเมียของเฉินมากินแทน ทำให้หงโยกแท้งและไม่สามารถมีลูกได้อีกตลอดชีวิต ส่วนจันแรมเมื่อคลอดลูกมาแล้ว ลูกกลับเสียชีวิต ความเสียใจทำให้จันแรมสติหลุด มีอาการเพี้ยนๆผ่านไปสี่ปี รักเรียนจบและกลับมาเมืองไทย ระวีแอบคบกับราณีอย่างเปิดเผย ทำให้รณกรเสียใจมาก ถึงขนาดทิ้งการเรียนและกลับมาไทยพร้อมกับรัก คุณนายเหมยรีบจัดงานแต่งงานให้รักกับดวงพร และหวังให้รักดูแลกิจการแทนเฉิน ที่ตอนนี้กำลังมีบทบาทสำคัญอยู่ในโรงแรม แต่รักกับบริหารงานผิดพลาดจนขาดทุนมหาศาล คุณนายเหมยจึงต้องเรียกตัวระวีกลับมาคานอำนาจของเฉินแทน ระวีได้โอกาสจึงยื่นเงื่อนไขว่าเขาจะทำตามที่คุณนายเหมยขอทุกอย่าง หากคุณนายเหมยยอมรับหญิงสาวที่เขากำลังคบอยู่ คุณนายเหมยจำใจตกลง แต่เมื่อรู้ว่าหญิงสาวคนนั้นคือราณี คุณนายเหมยพยายามขัดขวาง แต่ยิ่งทำก็ยิ่งกลายเป็นเรื่อง เพราะราณีไม่ใช่ผู้หญิงติ๋มๆเหมือนสะใภ้คนก่อน ราณีโต้ตอบคุณนายเหมยแบบสาวหัวนอกสมัยใหม่ ทำให้คุณนายเหมยยิ่งเกลียดราณีหนักเข้าไปอีก เมื่อราณีเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ทำให้รณกรยิ่งเสียใจหนัก จนหันไปคว้าโฉมฉวี นักร้องจากบาร์มาเป็นสะใภ้แบบไม่ตั้งใจ เมื่อสะใภ้สี่แบบเข้ามาอยู่ในบ้าน ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน แถมรักและรณกรยังสร้างเรื่องให้ต้องตามล้างตามเช็ดไม่ไหว เฒ่าแก่จิวที่มีโรครุมเร้ามาหลายปีจึงเสียชีวิต โดยก่อนตาย เฒ่าแก่จิวได้เขียนพินัยกรรมยกกิจการทั้งหมดให้กับระวีช่วยดูแลเพียงคนเดียว พอต้องการให้ระวีช่วยรักษาดูแลสมบัติที่มีไว้ก่อน เฒ่าแก่จิวเชื่อว่าระวีจะแบ่งปันให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ในยามที่รักรณกรและเฉินมีความสามารถในการดูแลและสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังจากเปิดพินัยกรรมรักโกรธมาก ถึงขนาดแยกตัวไปอยู่กรุงเทพและเปิดร้านเพชรเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเองก็เก่งไม่แพ้น้องชาย รณกรก็เบนเข็มไปเล่นการเมือง ในขณะที่เฉินเอาเงินที่เคยยักยอกเอาไปสร้างโรงแรมใหม่ และเปิดเป็นคู่แข่งกับโรงแรมของคุณนายเหมยซะเลย พินัยกรรมของเฒ่าแก่จิวได้เปิดฉากสร้างความสั่นคลอนให้คนในครอบครัวตรงพาณิชย์เสียแล้ว ลำพังคุณนายเหมยเพียงคนเดียวจะดึงสายสัมพันธ์พี่น้องให้กลับมาดีกันได้ดังเดิมหรือไม่ ท่ามกลางการแข่งแย่งชิงดีของเหล่าสะใภ้คุณนายเหมยและราณีจะลงเอยเช่นไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องแสนรัก ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็ทำเรื่องอะไร รอติดตามและชมกันได้เลย